สังกัดกองลูกเสือโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติ ประจำปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันนี้ กองลูกเสือโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม ได้จัดพิธีคล้ายวันคล้ายวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ เป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ในองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และเป็นการแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระประมุขของคณะลูกเสือดาคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ กองลูกเสือจึงมีการจัดพิธีในวันนี้ขึ้น
ในรอบปีที่ผ่านมา
กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กองลูกเสือโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม ได้มีความเจริญก้าวหน้าตามลำดับดังนี้ หนึ่ง
ได้จัดให้มีการ
การเรียนการสอนกิจกรรมชุมนุมลูกเสือให้เป็นไปตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการที่ได้กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้จัดกิจกรรมการเข้าค่ายพักแรมลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ค่ายลูกเสือชั่วคราวโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม
มีผู้ที่ผ่านการอบ
รมหลักสูตรผู้กำกับลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ขั้นความรู้ชั้นสูงจำนวนสองคน
กิจกรรมดังกล่าวข้างต้น
นับได้ว่าเป็นการส่งเสริมที่น้องลูกเสือได้รู้จักการเสียสละและมีความสามัคคีตลอดจนมีความจงรักภักดี ต่อสถาบันชาติ ศาสนา พระมหา
ลำดับที่สอง นางอำไพสารบุตรครับ
กองตรง กองตรงขวาระวังขวาระวัง กองตรง ขวาระวัง วัทยา กองตรง ทำความเคารพประธานขวาระวัง วัทยา เรียบอาวุธ กองตรงวันทยาวุธ ขวาระวัง วันทยาวุธอาวุธ เคารพประธานวัทยาระเบียบพัก เรียบอาวุธขวาระวังอาวุธ วันทยา
กล่าวคำปฏิญาณ ตรง แสดงรหัส ลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่ กล่าวคำปฏิญาณ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้าข้อหนึ่ง ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อสอง ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ ระเบียบพัก
ข้าพเจ้ามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติมาเป็นประธานใน ในวันคล้ายวันสถาปนา สำนักงานลูกเสือแห่งชาติในวันนี้ ท่านทั้งหลายคงระลึกอยู่เสมอว่า เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ทรงมีพระราชประสงค์เพื่อบ่มเพาะนิสัยเยาวชน ของชาติให้เป็นพลเมืองดี ตามจารีตประเพณี บ้านเมืองตามอุดมการณ์ของลูกเสือดังต่อไปนี้
เตรียมอาวุธ